วันนี้มีโอกาสได้มาซ่อมที่ร้านจ่าสายเปย์
เอออย่าเลย
วันนี้ได้มาจ่าสายเปย์
อย่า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 
เซ็นได้ทั่ว
อืม
พร้อมโอนโอนไว
ไหนอะตาย เอ้ยโอ้นานนะเนาะ เครื่อง ไอ้นั่นแหละ มันไม่ใช่มันเครื่องแล้วพี่
ฮะ
มันเป็นน้ำมันเกียร์แล้ว วางลงนั้นเดี๋ยวจะถอดเองไปล้างมือไปเอาของ
สีมันเป็นไร
มันหมดสภาพแล้วครับ
โอ้ เปลี่ยนนะ ก็เราใช้ไว้ใจช่างจ่าอยู่แล้ว
อย่าเลย
เอาที่ชาร์จแบต
เอา
ไอ้ยา
เต็มหลายกล้อง
ชาร์จแบตกี่ชั่วโมงว่าจ่าตัวนี้
อัดแป๊บเดียวใช้นานอยู่ครับ
โอ้
โอ้
ว่าแล้ว
ถอดยังไงวะ
ทำไมล้อแม็กข้างถนนมันถึงได้หายไว
ใส่เบอร์เก้าแหวนข้าง
ที่มันมีข่าวมันจอดรถอยู่ปทุม
ไหนครับ
จอดปทุม จอดแป๊บเดียวแม็กหายเลย
มันก็ดีแล้วก็ถูกแล้ว
ใช้ตัวนี้ไปถอดแล้ว ปื๊ดปื๊ด
ครับใช่อยู่
ปื๊ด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  แล้วมันเอาไอ้อิฐแดงรองไว้
ครับพอสองนาทีหรอก
หมดเลยแป๊บเดียว
ถ้าเอาด้ามด้ามแข็งเนี่ยไปขายขายแล้วยิงไอ้เนี่ย
แป๊บเดียวเองอ่ะ
เอาคอนด้วย คอนคอน งานนี่ออกกล้องทำ
ที่จ่าเคยบอกว่าไอ้พวกสายหม้อน้ำมันเริ่มมีปัญหาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนทำเนี่ย
เออ
ตัวบน
อืมตัวไหนมึง
ตัวไฟรองมาทำไม
ไอ้นั่นมันทำตอนนั้นที่มันทำให้นะ
รองมาน้ำ
ผมไม่เข้าใจนะ
เอาไอ้บล็อกสิบเก้าแล้วก็ต่อออนให้ตัวหนึ่งไป ต่อออนอยู่ไหนไม่รู้ดูก่อนบล็อกสิบเก้าเลย ถอดมือชาเลย ทีมปากแหลมไปด้วยนะ ตั้งศูนย์ได้ดีจะขับสนุกมากเลยกี่เดือนแล้วช่างไปอ่ะ
โอ้นานแล้ว
ขับมันเนาะ
เออ
ดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
นานแล้วจัด
ถ้าถ้าตั้งดีนะ มันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนิดเดียวแค่ปรับเลย แต่รุ่นนี้ผมว่าขับดีนะ
จ่าเป็นช่างตั้งศูนย์เลย
เนี่ย ชอบไอ้นี่มันเนี่ย ชอบปีกนกบนมันเนี่ย
อ๋อไอตัวเนี้ยนะ
ครับมันทำมาดี ช่างไม่ได้เงินมันเลย เสียยาก
เขาเรียกตัวอะไรตัวนี้
ไอ้ปีกนกบนพูด พอห้านาทีเองเนี่ย
หลุด
ไฟมันเชื่องหมดแล้วนี่แล้ว มันมันน่าไว้น่ะ นี่ยาวกว่า ยาวกว่าสั้น อ้าว ถอดมาแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องถอดไม่ช้ำ อืม โล่งเลยทีนี้ อ่า ถอดลูกหมากล่างโล่งแล้วตอนนี้ เอาคีมให้หน่อยกัน เบอร์ไอ้นั่นน่ะครีมเหลืองเหลืองเหลืองสีส้ม แล้วก็เบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ วันนี้ ปืนไม่มีใครกลัวหรอกกลัวโทรศัพท์
โอ้ร้ายมากเลยแบบ
โอ้ยพี่ถ่ายอ่ะคนเห็นไหมตำรวจออกจากราชการหลายคนแล้ว ไม่ได้ใช้ปืนไม่ได้อะไรเลย ไอ้พวกลุงพงนั่นลุงพงลุงอะไรเนี่ยทำงาน ได้เงินไม่รู้กี่